แกงกิน
เก็บแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ทะเลพ่อแม่พี่น้อง
แม่น <laughs> นี่ล่ะ อยู่เมืองนอกก็มีหน่อไม้เด้อ บอกไว้ก่อนนะคะ สวยเลือกได้จริงๆ เด้อเพิ่น ว้าย
มันก็คือแหนงหน่อไม้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นหยังบ่พุ่น ทางพุ่นพุ่นน่ะ คู่แฝดแฝดอยู่ทางพุ่น มื้อนี้สีหมวกกับสีเสื้อคือกันเลยจ้ะ พุ่นน่ะ <laughs> มา สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตะลึงในดงผักบุ้ง มาพ้อดงผักบุ้งกับพี่จอย คนละฝั่งเลยพี่น้องจ้า อึ้งคนละฝั่งจ้ะ สองฝั่งเลย สองฝั่งทางเลย มาเบิ่ง มาเบิ่ง อุ้ย ฮ้องกันอยู่สองคนกับพี่จอย ดงผักบุ้งข้างในพุ่นน่ะกะแม่น ย่างมา ลายมาแต่พุ่นออกมาทางนี้ แล้วก็ฝั่งพี่จอย ฝั่งพี่จอย แล้วก็นี่พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 ป๊าด นี่คือดงผักบุ้งทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่ว่าบ่ทันเก็บเด้อ เดี๋ยวสิพาออกมาเก็บ ถ่ายให้เบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 งามโพด งามโพ บักโม่ บักแตงเด้อจ้ะเด้อ ป๊าดติโท เบิ่งติล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้อง เจ้าคืองามคักงามแน่พุ่นน่ะ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ย ก็สิได้เก็บแหละค่ะ เดี๋ยวต้องออกมาเก็บนะ เพราะว่าก่อนที่เราสิแก่เบิดเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลือกเก็บเอาอวบๆ เนี่ย เพราะว่าที่เก็บไปมื้อนั้นน่ะ ให้เพิ่นไปเบิดแล้ว อันนี้ก็สิเก็บไว้ถ้าไปเฮ็ด มีคนแนะนำมาให้เฮ็ดแยม สิเก็บไปเฮ็ดแยมเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าด พาพ่อแม่พี่น้องไปหยังวะติ สิพาไปเก็บอันนี้ก่อน สิพาไปเบิ่งคะน้าทะเลก่อนเด้อจ้ะเด้อ แล้วเฮาค่อยออกมาฟินๆ กันหม่องนี้เด้อจ้ะเด้อ ป๊าดติโท บักโม่บักแตงนะคะ พี่น้องออนซอนนำแพทบ่ เต็มอยู่ ฟินๆ กันสองคนกับพี่จอยคือเก่าจ้ะ นี่ ป๊าด สุดยอด เบิ่งต้นบักแอปเปิลต้นนี้พี่น้องจ๋า โอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่จอยมาปีนต้นเก็บ คือสิดกคัก เบิ่งสังเกตจากดอกแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ดกแฮงนี่นะ นี่นะ พี่นะ ไป ล่วงหน้าคู่แฝดไปเลย เดี๋ยวเราตามมา พาพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเลาะทะเลก่อน สิพาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาเก็บได้หลายอย่างเลยจ้ะเด้อ สิเก็บสะเดาพร้อม สิเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าที่กินได้น่ะละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ นี่ ที่พี่จอยแล้วเข้าใจว่าเป็นต้นรีบาบาอหย่าง มันบ่แม่นจ้ะ มันคล้ายๆ กัน แต่ว่ามันบ่แม่น อุ้ย ต้นบักแอปเปิล ดอกแอปเปิลนี่สวยสุดยอดเลยเด้อพี่น้องจ๋า งามคักจ้ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ สวยงามเหลือเกิน สุดยอดความงามเลยจ้ะ พุ่นน่ะ อื้องามเนาะจ้ะเนาะนี่ <laughs> ต้นเตี้ยๆ อีกต่างหากนะ เดี๋ยวสิพามาเก็บกินเด้อจ้ะเด้อ ต้นแม่เบิ้ล จนว่าออกดอก ว้ายเนี่ยกระเทียมโทนก็มีว้าย จ้า กระเทียมโทน กระเทียมโทนกอบักใหญ่เนี่ยพี่น้อง นี่ ปาดกระเทียมโทนยังจะมาก่อใหญ่ก็คือขึ้นหน่อยแท้ นี่แล้วพันเดี๋ยวขึ้นนะเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องกระเทียมโทนนะก็ขึ้นนี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ มีพ่อแม่พี่น้องว่าอยากให้ถอนหัวให้เบิ่งสิได้โอกาสสิถอนให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่เด้อหัวเพิ่นนี่นี่หัวเราบ่ใหญ่ดอกพี่น้องจ๋า ถอนให้ดูต้นเดียวนะเพราะว่า ถอนหลายบ่ได้มันสิเป็นการทำลายเพิ่นเพราะว่า ดอกเพิ่นหล่นก็จริงค่ะลางเทื่อเพิ่นก็สิขึ้นซ่านะแม่พี่น้องใส่การเจริญเติบโตซ่านะแม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมีแต่ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยว สุดยอดเลยจ้ะสุดยอด สุดยอดเลยเนาะ นี่ นี่จ้ะ น้ำก็ท่วมแล้วแล้วก็สิขึ้นบ่คักปานใดเนาะ แต่ว่าลำเราใหญ่คัก นี่จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นให้เบิ่งก่อนเด้อ คู่แฝด
ทะเลก็ยังกระเทียมโทนก็ยังบ่ไหวสิมาเกิดเนาะ
จ้าแม่นคู่แฝดท้องถามว่าเฮ็ดหยังก็เลยว่านี่หัวกระเทียมโทนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นจังซี่แหละลักษณะเพิ่นเนี่ย แพทย์ก็บ่อยากถอนเพิ่นปานใดเพราะว่าหยัง เพิ่นขยายพันธุ์โดยจังซี่นำเด้อพี่น้องนี่ ในหากเพิ่นนำ นี่จ้ะ นี่เม็ดเพิ่นหล่นลงก็จริงแต่ว่าเพิ่นใส่การเจริญเติบโตดนกว่าสิพอให้เฮาเก็บได้แพทย์เลยบ่อยากถอนเพิ่นนี่จ้ะ ได้แล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละจ้ะกระเทียมโทนต้นเพิ่นก็สิหัวเป็นประมาณนี้ละนี่ หมองนี้อุดมสมบูรณ์ก็สิใหญ่แน่หน่อยนึงแต่ว่าบ่ดกเนาะ นี่อีกแต่ว่าบ่เอาเนาะจ้ะแพทย์บ่เก็บเพิ่นหน่อยโพดเนาะเก็บซ้ำนี่ละเก็บพอมีแห้งสู้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ นิดๆหน่อยๆอันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะเด้อนี่นี่ นี่ มันไข่ๆมันเป็นไข่ๆผักสลัดเด้อจ้ะเด้อนี่ กินได้เหมือนกันจ้ะ นี่จ้ะ เอาไปแกงสมเนาะ แพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะลงไปริมนี่เลย เลาะไปริมนี่เลย เลาะริมทะเลเลย คู่แฝดแพทไปทางใดเหรอพวกนี้ <laughs> จอยลงทะเลไปแล้ว สวัสดีค่ะแฝดพี่
สวัสดีค่ะมามาแฝดพี่กำลังผ่อน
พ่อหยังคะ
ผมทะเล
วาย
พุ่นน่ะแม่นกอนึงพุ่นน่ะเป็นเงาเป็นเงา
ใช่คะ
อู้พุ่นน่ะตามโขดหินพุ่นน่ะ
วาย
เลย
เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ
ไปไปพา
พูดนะเบิ่งแฝดแพท
สับหลาบอยู่พุ่น
วาย
อีหลีเนี่ยไปนี่แม่นหมดเลย
ไปไปจ้ะไปไปไปอุ้ยบักหอยตายเกลือนเลยจ้ะ ดงบักหอย แต่ว่าเราตายซะส่วนใหญ่เนาะ โอ้ผู้บ่าวตกปลาพุ่นนะผู้บ่าวตกปลาสี่คน ข้ามาสี่คน สี่คน แมนจ้ะแมนเต็มอยู่นี่ วัด ผักขมทะเลเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เรากำลังแตกเนาะ ให้เพิ่นแตกคักกว่านี้ก่อนเดี๋ยวพาไปเบิ่งพุ่นน่ะมีหลายกออยู่จ้ะพุ่นน่ะ ผักขมทะเลจ้านี่นี่นี่ แสดงว่าปลาหลายแถวนี่เขาเจ้ามาตก ต้นบักแอปเปิลพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามเนาะ นี่มาเอากออุ้ยหลายคักนี่บ่มีขนาดฉันบอกว่าคือมีแต่ผักขม เดี๋ยวมันต้องเจอแหละเนาะ นี่จ้ะ เรากำลังแตกไหม เดี๋ยวสิพาเก็บด้วยจ้ะเด้อ คุณนะ เดี๋ยว พาเลาะเบิ่งก่อนนี่นี่ก้อนนี่งามคักจ้ะ เอาก้อนนี่ล่ะงามงามนี่นี่ เขาเจ้าตกปลาอยู่หุ่นเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นใส่สูทสียืนนี่ อีกคนหนึ่งกำลังลงไปจ้ะ ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะ อนุญาตบ่อนุญาตแต่ถ่ายอะไรถ่ายใกล้ๆเพิ่นเด้อ งามงามมาเอามาเอาตอนหนาแพทย์นี่งามคักจ้ะ มาเอา พูดนะ ก้อนนั่นใหญ่งามคัก แมน บ่เหลว มีแต่แนวสิกิน มีอันบ่ทันได้เจอขนาดบ่เป็นหยังไปเรื่อยๆ
ผมจะได้ทราบลาบ
แล้วก็ล่างแตกอ่อนๆ พัดร่วมกับขนาดทะเลแสบสุดยอด
จากมาเบิ่งแฝดจอย
<laughs> สวัสดีค่ะ
คุณเห็นบ่คุณ
เสื้อก็เหมือนกันหมวกก็เหมือนกันนะ
ยังก็คือกันเด้เลย
จ้ะเหมือนกันเลย คู่แฝดนะจ๊ะงามจูดข้างหน้าต้นหนาข้างงาม เห็นว่าโขดหินไก่ๆผู้บ่าวจงไว้ให้ไก่ๆผู้บ่าว เพราะว่าผู้บ่าวสี่คนนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน ได้ทุกคน <laughs> ถ้าลังเทือมีแค่คนเดียวแย่งกันแซวมื้อนี้ไม่ต้องนะจ๊ะมีเยอะ หลายคนมันที่นี่ ยากอีกแซวผู้ใดผู้นี้ว่าติ มีแต่แนวสิเก็บเด้อพี่น้อง Hi <laughs> เราแนมลงมาแพทนั่งอยู่ทางใต้เราตกใจ <laughs> เพิ่นปั่นจักรยาน <laughs> กับลูกเพิ่น <laughs> อยู่เทิงๆ ว่าสิตกใจแพทพาลูกปั่นจักรยานตกทะเลแล้วพ่อใหญ่เจ้าก็ได้ อย่าพาลูกตกทะเลเด้อ ลูกชายน้อยข่อย <laughs> อ่อนๆ เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ค่อยตัดเอาที่เพิ่นพอใส่ได้เนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ฝรั่งเพิ่นก็กินเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวฝรั่งเพิ่นมาเก็บไปเฮ็ดสลัด สลัดนี่ ก้อนน้อยๆ สิก็เอาไว้ก่อน งามหลายพี่น้องจ๋า แนมเห็นนำแพทบ่ล่ะ มันเห็นแต่มือมาดามบ่เนาะ
ใจหลายมีแต่ของงาม
แม่น ม่วนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ สองสาวมาเที่ยวมาท่องทะเลท่องป่า เก็บทุกอย่าง ผักป่าผักทะเล ที่กินได้จ้ะ ค่อยๆ ตัดเอาจ้ะ นี่ได้แล้วอาหารของเรา นี่จ้ะ งามเนาะ เบิ่งกระเทียมโทนนี่ซ้ำนี่ก็ได้ โอ้ย กินอิ่มแล้ว ผัดใส่นั่นใส่นี่ ใส่แทนหอม เลิศ เลิศ เอาอีกจักหน่อยก่อน ไม่อะไร ว้าย เอายัดใส่ถุง ว่าใส่กระเคาะแล้วก็ยัดใส่ถุงล่องทะเลไปฝากพ่อแม่พี่น้องเราเลย เลิศไปเลย โอ้ย แพทละออนซอนในความงามของผักเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่เห็นบ่ นี่ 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 ถ่ายให้เบิ่ง เก็บไปนำ แล้วก็ให้เบิ่งไปนำเด้อจ้ะเด้อ ความงามเพิ่นเนาะพี่น้อง สุดยอดละจ้ะ ความงามนั่นนะ เพิ่นกำลังสิป่งจ้ะ เพิ่นกำลังสิป่งเนาะ มีฮอยคนเก็บไปแล้ว เด็ดไปแล้วก็มี แบ่งกันกิน ตัวนี้ก็กำลังป่งขึ้น กอนี่คืองามจ้ะจ้ะ เบิ่ง อู้ กอนี่สุดยอดเลยจ้ะ เอาก่อน เอาก่อน เดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องก่อนเด้อ ตั้งกล้องเก็บเอากอนี่ก่อนจ้ะ งามหลาย กอนี่ยากแก่การตั้งกล้องพี่น้อง มันบ่มีหม่องตั้ง เพิ่นก็จะค่อยๆ พาพี่น้องเด็ดเอาเด้อ นี่จ้ะ งามหลาย อ่อนๆงามๆเลยนะพี่น้องเนาะกำลังอ่อนๆ ยอดนี้เด็ดได้แล้ว นี่จ้ะ เอาซ้ำนี่ล่ะบ่เอาหลายดอก สิเหลือกระจงไว้แน่จักหน่อยไว้เพิ่นใหญ่เนาะ จ้ะนี่เรากำลังจะแตกขึ้นมาอีกมีหลายก่ออยู่ เฮ้ย ฝั่งนี้มีป่ะจ้ะ เบิ่งฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้ก็ต้องมีนะ เพื่อเห็นขนาดทะเล บ่มีหยังเลยจ้ะ ฝั่งนี้ ชมบรรยากาศไปด้วยนะจ๊ะ
บ่เดี๋ยวหล่นกระตาแล้ว
ว้ายคือเลิศเถอะคะ จัดไปจัดไป
จวดอีหลี
อุ้ยเป็นตะเลิศอุ้ยเลิศคักเนาะ
อุ้ย
อุ้ยเจ้าคือเก็บไปตะมวนแท้ <laughs> อุ้ยงามคักเนาะนี่เนาะ ป๊าดหม่องนี้งามคักพี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ นี่ไหมเรากำลังอ่อนๆเนาะพี่จอยเนาะนี่ อุ้ย สุดยอดความงามเลย เอาก่อนนี่จักหน่อยก่อนเด้อ
เจ้าสิบ่ได้ปีนนำ
ผู้บ่าวตกปลาได้บ่ล่ะคันได้ปลาน่ะก็เอามาโยนใส่กระตานี่เด้อ
กำลังหาผักไปแกงสุก
แม่นสิไปหนึ่งนี่ผักนี่ไปแกงส้มไปหนึ่งใส่ปลาแซ่บๆนี่ โอ้ยหม่องนี้นี่เป็นยอดจังซี่มันค่อยนี่พี่น้องมันต้องเป็นยอดจังซี่เมื่อกี้ที่แพทย์เก็บน่ะมันฝอยโพดจ้ะนี่มันบ่เป็นตะเก็บมันก็เป็นตะเก็บอยู่แต่ว่า มันบ่อวบนี่มันต้องอวบๆจังซี่จ้ะนี่ สะพอผู้ลางคนเพิ่นว่าเก็บข้าวเดียวเต็มกระตา
โอ้อวบทุกคนเก็บเนาะ
คือคักแท้
ดีสันเด้อ
พี่อ้อยเรามีหลักสูตรออกกำลังกายสำหรับหมู่เฮาเด้อแล้วว่าลดหุ่นกันเนี่ยสิได้บ่จมว่าอ้วนแล้วว่า
คักดอกพี่อ้อย
แต่ก็เลยว่าคือสิดีแท้ อ้วนคือเก่าล่ะเพราะกันกินหลาย กินผักจากธรรมชาติ เฮ็ดมื้อนั้นกินแต่ผักบ่กินข้าวแล้ว นี่จ้ะงามเนาะพี่น้องเนาะ
สวกกินสวกดินสวกแดนกินอีกตอนนึง ที่เอาได้ เอาได้ซะละ พอเดียวเลยนี่
โพดโพเนาะ
บักโม่บักโม่บักแตง
มีแต่เมนูสิเฮ็ดได้ยันนี่
คักเลย
โอ้ยนี่ออมนี่โอ้ยสุดยอดละเจ้าเอ้ย ออมใส่ผักหลายๆใส่หมูหน่อยๆใส่ไก่หน่อยๆกินผักหลายๆเพราะว่าผักเฮาหลาย
กินผักหลาย
ผักเราเยอะ
ก็บอกกินให้
เฮามี ผักเป็นของต่อของ <laughs> ดงผักของเฮา นี่จ้ะ ที่แพทย์ดึงถิ่นเด่นถิ่นมันแก่แล้วจ้ะเด้อนี่มันแก่นี่เฮาต้องเอาอ่อนๆจังซี่
ปีนไปปีนมากันไอ้ไงเปิงเดินลงจาก
<laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ แพทย์ต้องโค้งเอาเด้อเพราะว่ามันบ่มีหม่องตั้งกล้องจ้ะโค้งไปหาผัก ย่านพ่อแม่พี่น้อง ย่านกล้องผ้าพ่อแม่พี่น้องล่มตัวนี้เอาไว้ก่อนแล้วกำลังสิแตกงามๆเพื่อเดี๋ยวมาเก็บเทื่อหน้าร่วมกับซุ่มนั่นเพราะว่าเฮามีอยู่เนาะ ความจริงเด็ดเอาก็ได้ แต่ว่าเด็ดระวังแหน่จักหน่อย จ้ะ กำลังแตกเนาะ นี่จ้ะ สวยๆงามๆ ได้แล้วจ้ะได้แล้ว มันยังคืออื้ออื้ออื้ออยู่แถวทางนั้นก็ได้
เอามันไง
บ่ <laughs> โอ้ยบอกไปแต่แถวเงามันใหญ่เพิ่นว่า
นั่นแหละตัดออกกันตัดทุกเป็นเหงา
โอ้เนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
งามคักแต่ว่าพันเก็บได้ให้เรายาวก่อนจ้ะ ให้เพิ่นสียาวๆก่อนเนาะ นี่หายาวคือจังสีนี่ จังสีนี่เก็บได้จ้า
ถ้าว่าไงนี่เธอ
ปาดพี่น้อง อุ้ยงามเนาะปุ่นน่ะ
ไปโซ่เดี๋ยวไปโซ่พ่อแม่พี่น้องเลย
งาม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 
ขาเป็นสีโอ้โห
เฮ้ย
เธอสาวเธอสวยฉันจึง
ยังได้น้องเฮ้ย ผู้หนึงว่าได้น้องผู้หนึงว่าจกเอาผู้นะ
พ่อแม่พี่น้อง
บ่ประสานงานกันเลยสองคน ผู้หนึง <laughs> คือกันกับผู้หนึงว่ากระเทียมปลาผู้หนึงว่ากระเทียมโทนเพิ่นว่าไปแต่อยากหัว คู่แฝดนะจ๊ะวันนี้คู่แฝดเลย
นี่สองสาวจัดให้เบิ่งเอาเด้อจักผู้ใดแพ้ผู้ใดสวยเบิ่งเอาเด้อนะ
เบิ่งเอาฟังเสียงเอา
ฟังเสียงเอาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแตาเสือกันอยู่มือนี่จำบ่ได้นะ
<laughs> นะเพิ่นว่า มีการคูได้อพี่น้องนะว่าซั่นเฮ้ย พี่น้องว่าย่านแล้วน้องจอย
น้องแพทเป็นมาไปได้แท้เป็นน้องจอย
คือกัน
บัดนี้น้องจอยไปได้แท้เป็นน้องแพท
เป็นน้องแพทแพทน่ะเข้าใจเลยกับพี่จอยว่าพ่อแม่พี่น้องน่ะสับสน แพทกับพี่จอยก็เนียนได้จ้าว่าซั่น <laughs> จ้าเพิ่นว่า <laughs> ย่านพ่อแม่พี่น้องเสียใจว่ามันหยังจ้าเอิ้นผิดเอิ้นถูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือกันคือกันพ่อแม่พี่น้องไม่เป็นไรเลยจ้ะ เก็บก่อนนี่กันเนาะ ก็จะเอาแต่ประมาณนี้นะ ม่วนคักพี่น้องเฮ็ดค่อยๆเก็บไปนี่จะมันค่อยมีความสุขคัก คันพามืด ทันบ่มืดถ้าบ่ย่านมืดบ่ย่านค่ำก็สินั่งลูบนั่งค่ำเธออยู่นี่แหละทั้งวัน ว้ายฉันจะนั่งคำเธอทั้งคืนมาดิ <laughs> ทั้งวัน กลางคืนถ้าไม่กลัวมืดก็จะนั่งอยู่นี่นะจ๊ะ แต่เสียดายมืดนะ มืดแล้วเนาะถ้ามันแจ้งอยู่เบิดมือก็สิก็คือสิบ่หลับบ่นอนเนาะพี่น้องจ๋า จ้ะอุ้ยนี่งามค่ะว้าย สวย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  นี่แหละเขาเอิ้นว่าความสวยจากธรรมชาติธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ เพิ่นสร้างสรรค์ให้เฮาอีหลีพี่จอยเอ้ยอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันน่ะมีความสุขคัก คนเฮามีแค่นี้ล่ะชีวิต วาย ไฮ เพิ่นมาย่างเด่นแต่เฮามาเก็บผักจ้ะ เป็นไงคะสวยบ่คะ วิโผดโผงโม่บักแตง กะตาหน่อยร้อยล้านข่อยจะแม่นงามข่อยละได้ใจข่อยคัก <laughs> สวย
จะมาเบิ่งผักเขาเด้อ
โอ้ยไปเบิ่งนะเพิ่นแน่เพิ่นเอิ้นดูหลายพี่น้อง
แล้วใครสิไปเอง
เอ้าข่อยก็มันสิได้ลัดไปหากันทางนั้นล่ะมันสิได้ย่างไปทางพุ่น
กระตาก็ยังอยู่นั่นอยู่
มันไปบ่ได้กะตาแล้วจะเอาไปให้มันสุดแล้ว
เอามาถ่ายเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
พี่น่ะเห็นบ่พี่น่ะ
ปาด ไปตาเอาไปหนึ่งใส่ปลาเนาะ
หวาย
แสบแสบแสบบู๊ยปุ่นลังคนมึงคุณนะ
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวเดียวเพิ่นเต็มกระตาเพิ่นนะ
กระบุง
เสื้ออยู่
ดีแล้วที่คิดถือเอากระบุงมาพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกเอากัน กระตาหน่อยมากโอ้ยคิดไปคิดมาพอเอากระบุงดีกว่าว่าซั่น
ไป เฮาไป
บ่ยาวไปย่างไปเลยไปทางพุ่นบ่
มันไปบ่ได้ล่ะเด้
เจ้ามันมีอันนั้น
เอาไป
ลักมีผักอยู่นำโขดหินแม่
เออ ไป ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกัน อันมานั่งสิพาเก็บอันนี้ไปแกงหน่อไม้สู่กินนี่ นี่ นี่
แกงยอดเหล้าติ
เออ แกงได้เด้ แกงคือหน่อไม้นี่
สร้างว่าอีก
เอาอีหลี เก็บ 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 เก็บเลย เก็บ นั่นน่ะ เต็มอยู่พี่น้อง นี่ นี่ เอาไปแกงนี่ อย่าไปหากินดอกก้านธูปก้านเถิบนั่น ต้นก้านธูป แม่นหยังพี่น้องฮู้บ่ ย่านปิง ไม่เอา ไม่พูด ว่าติ <laughs> นั่นน่ะ หน่อใหญ่
ๆ ย่านปิงแลนนี้บ่
เอา เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บหน่ออ้วนเนี่ย
พุ้นน่ะ หน่ออ้วนยาวขนาดเคเลด เอาเถอะ เอาอ้วน สิพาไป สิแกงสู่กินเด้อ
มันก็ดินยาก
สิแกงใส่ผักเฮานี่แหละ มีผักหยังก็ขนลงไปนี่แหละ ผักธรรมชาติเฮานี่แหละ
ใส่ใส่นี่บ่ลูก
แม่น
แกงแบบใดมันนี่
โอ้ย ก็ปอกๆ แล้วก็ทุบแกงเลยนั่นแหล้ว นี่ อีหลี เอาเถอะนะ มาสิว่าแซ่บ สิว่าไม่ง้อหน่อไม้อีกต่อไป พุ้นเด้อเพิ่น <laughs> ดึงเอา นี่
อุ้ย
ได้บ่
เอามีดมาปาดเอา เคยบ่คักตี
เอา เอาโลด เอาโลด เอาแนวใดก็เอา
มันจังก็สิได้ยอดอ่อนกว่ากัน
นี่ ซั่นเด้อ คมๆ นั่น เอา เอา
เอาบ่มีนะ โลดแม่ คันจกเอาลงแต่เลิกๆ พี่น่ะ พี่น่ะ
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย บนนะเพิ่น หันเจอหยังจังๆ น่ะจะไม่เพิ่นคัก
นั่น มันบ่
นั่น เลิศ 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 เอาจังซั่นล่ะ เอาจังซั่นล่ะ แกงกิน
เก็บแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ทะเลพ่อแม่พี่น้อง
แม่น นี่ล่ะ อยู่เมืองนอกก็มีหน่อไม้เด้อ บอกไปก่อนนะคะ สวยเลือกได้จริงๆ เด้อเพิ่น
ว้าย มันก็คือแหนงหน่อไม้อีหลี
มันก็คือนั่นแหละ
คือหน่อไม้คักตัวละ
นั่น อุ้ย เลิศคักยายจอยนะ สองอันนะ เอาให้ข่อยนำหน่อยเด้อ
คักขนาด
คักขนาดพี่น้อง สิได้แกงกินแซ่บ
ๆ สิได้กินนำกับข้าวนี่ล่ะ
ได้กินแท้แน่นอนจ้ะ เดี๋ยวสิแกงใส่ผักขมทะเลนี่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าได้ฝรั่งทะเลก็สิแกงใส่ฝรั่งทะเลนำ โอ๊ย โอ๊ย เว้าหยังผิด
โอ้ย ยังเกาะฝรั่งทะเลวะติ โอ้ย
สิว่าคะน้าทะเลฝรั่ง โอ้ย พี่น้อง
กิน กินใส่กิน กินเอามาสองถุงเด้อ เอามาสองถุง
อุ้ย จะได้บอกมาได้จังได๋ฝรั่งทะเลว่าซั่นนะ
เอ๊ะ ตอนแรกก็นึกว่าเพิ่นปล่อยมุก
บ่ เว้าผิด
โอ้ย ตั้งแต่ละตื่นเต้นว่าสิได้กินฝรั่งในงานอยู่พะนะ
เอ้ย ว่าติ โอ้ย แต่อยากหัว ลำหน่อยไปตาเอาบ่จ้ะ
เอาค่ะ เอามีใหญ่นี่บ่
เนาะ เอาแล้วเนี่ย แก่บ่ โอ้ย อ่อน อ่อนอยู่ นั่น เห็นบ่ แล้วสิคือหน่อไม้เลย เห็นบ่ เฮาปอกแล้วเฮาก็ทุบเลย
บุ้ย พุ่นน่ะ
นั่น นั่นแหละ
อ้าว อ้าว สีสันกับหน่อไม้เตี้ยเลย
หน่อไม้คักๆนี่ล่ะพี่น้อง หน่อไม้ทะเล
หน่อไม้ทะเล ผักบุ้งทะเล หน่อไม้ทะเล คะน้าทะเล
ทะเลทุกอย่าง
ทะเล พ่อแม่พี่น้องจ้า ทั้งเก็บทั้งถิ่มบัดนี้ ได้ยินว่าเอ้ยน้องสิแกงกับฝรั่งสู่กินพะนะ
<laughs> สิถิ่มหน่อไม้ข่อยเลย เจ้าก็ได้
บ่กินมาละหน่อมงหน่อไม้ กินฝรั่งเอาดอก
กินฝรั่ง หลายหลายเนาะ แล้วกำลังขึ้นคัก พุ้นน่ะ เพิ่นสิขึ้นอีกหลายอยู่เด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาอันถัดไปเด้อ เดี๋ยวไปถ่ายเพิ่นก่อน นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า ต้องเอายอดอ่อนๆเพิ่นจังซี่เด้อ นี่ เพิ่นกำลังขึ้นนะสิ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวมาเก็บอีกเลยพี่จอย เนาะ ให้ลาวใหญ่ก่อน ลาวกำลังขึ้นสาบลาบอยู่นี่ เห็นบ่ เนี่ย
โอ้ หลายอยู่
หลายหลาย เฮาก็สิบ่ได้เอาหลายดอก เฮาเอาแต่พอแกง เฮาสองคนเอาเจาะหม้อน้อยๆ คนละถ้วยสองถ้วย แม่น แกงใส่ผักนี่มันก็สิแซ่บเสือแล้ว เนาะ
โอ้ ได้สามอย่างตัวนี้
สามอย่างกระเทียมโทนนำ กระต่าน้อยร้อยล้าน
เลือดสะแมนแตนอีกแล้ว
เลือดสะแมนแตน พอยังคะ
เลือดปะ
ปะ พอแล้วล่ะเนาะ งามงามพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะจ้ะ สุดยอดเลยเนาะ สุดยอด สุดยอด อุ้ย หน่อนั่นเป็นตาอ้วนใหญ่ดีค่ะ
ไอ้หน่อขาเขาหรือหน่อไม้
บ่ บ่ หน่อไม้ หน่อไม้ นั่นน่ะ หน่อนั่น หน่อนั่น หน่อนั่น
อ๋อ เอา นึกว่าถ่วงอันนั้นหน่อขาใหญ่ซะเนี่ยนะ
บ่ กก บ่ บ่จ้ะ
อันกกนั่นก็ใหญ่แท้พุ่นน่ะ อุ้ย กกขาใหญ่
เอาให้มันได้พอแกงเฮานี่นะ เรื่องของเรื่อง แต่ว่าซ้ำเฮากินสองคนนี่ก็พอ
ตักกินมาแล้ว ใส่ผัก ก็หอมแท้
หอมแล้ว นี่แหละเลิศแล้ว ได้หม้อแกงหนึ่งแล้ว พี่น้องจ๋า
อันนี้สาหร่ายทะเลเด่นพ่อแม่พี่น้อง
แม่นจ้ะ ดำๆ กินได้คือกัน ของกินรอบตัวหมดได้เพิ่น มีแต่แนวสิกิน
มีแต่แนวสิกิน กินบ่หวาดบ่ไหว อุ้ย เอาสองหน่อก่อน
เออ มา มา มาเอา โอ้ย งามคักเนาะ สุดยอดเลยความงาม แล้วก็ขึ้นเป็นหน่อของเรางามๆ เลยล่ะ ให้เฮาได้เก็บ
มุ้ย หอม หอมขนาด
ผักอันนั้นก็กินได้เด้อพี่จอย เห็นบ่น่ะ เขียวๆน่ะ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มนี่นะ ผักกาด เห็นบ่
โอ้ย เออ ผักกาด
ไป พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิ
ไปล่าต่อ
ไปล่าต่อ คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อนี่ งามคักงามแน่ เห็นบ่ งามงาม เดี๋ยวสิ ได้ฮอดหน่อไม้ ได้ฮอด ได้หลายอย่างเนาะพี่จอยเนาะ เอ้ย คู่แฝดแพท เอื้อยแฝด เอื้อยแฝด
คู่แฝดเนาะ
เออ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย เอาอีกจักหน่อย ตืม <laughs> ตืมจักหน่อย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ ได้สามอย่างมื้อนี้ ใส่คะน้า เอ้ย พ่อ บอกพี่ว่าถือ หญ้าป่องทะเลเด้อจ้ะเด้อ ให้เอิ้นหญ้าอัน หน่อไม้ฝรั่งทะเล อันนี้ให้เอิ้นตั้งชื่อเอา อันนี้ผักโขมทะเล <laughs> อันนี้กระเทียมโทนเด้อจ้ะเด้อ คันขึ้นอยู่ทะเลก็เอิ้นกระเทียมโทนทะเลเพิ่นเด้อเพิ่น ไปละจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็สิฝากไปส่ำนี้ละจ้ะ จากไปด้วยกับเอื้อยแฝดเนาะจ้ะเนาะ อู้ เอื้อยแฝดกะตาแล้วก็งามครับ ปากก็งาม
ปากก็งาม สีต้นนั้นผักโขมทะเลก็งาม พ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งเด้อ จะให้เบิ่งคู่แฝด นี่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปพุ่นน่ะ
เป็นไงจ้าคู่แฝดพ่อแม่พี่น้องจ้า
คู่แฝดนะจ๊ะ
<laughs> เลือกให้ถูกดูให้ออกนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
พวกเรารับได้จ้า หมดแล้ว
หมดแล้วเพิ่น นี่ละจ้ะ ไปละจ้ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆ
อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง แม่น เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะจ้าเด้อ
บ๊ายบายค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ พูดนะ
พูดแล้ว
เอ้ย